หนึ่งหัวใจสำคัญในการพัฒนาความมั่งคั่งอย่างรวดเร็วนะคะ วันนี้โค้ชแบ่งปันจากคำสอนของแม่ครูสิตาจากคลิปมหากาพย์ God Power ที่ทำให้เรามีพลังนะคะในการไปต่อในการดึงดูดความมั่งคั่งในทุกๆด้านของชีวิตค่ะ วันนี้ค่ะ ถ้าเรายังเป็นคนหนึ่งที่ยังมีอารมณ์ด้านลบๆค่ะ มีโมโห มีหงุดหงิดปี๊ดป๊าดดัสดานะคะท้อแท้เหนื่อยหน่ายอะไรต่างๆนะไม่อยากคุยกับแม่ไม่อยากคุยกับเจ้านายค่ะ วันนี้คุณรู้หรือเปล่าว่าเรื่องราวที่คนอื่นเขามาพูดเขามาบ่นเขามาว่ากับเรา มีผลกับชีวิตของเราโดยตรงนะวันนี้ค่ะจักรวาลเขารับรู้ความรู้สึกของเราผ่านความรู้สึกเรารู้สึกอะไร เขาจะจัดให้เราและออกมาในรูปแบบในสิ่งที่เราปรารถนาภายนอกนั่นแหละค่ะ วันนี้ถ้าคุณทำอะไรแล้วคุณไม่มีความสุขจงหยุดค่ะ จงเป็นนักควบคุมอารมณ์ของตัวคุณค่ะ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตและดึงดูดสิ่งที่ดี อะไรที่มีความสุขจงทำค่ะ ฝึกฝนและเรียนรู้ค่ะอยากดึงดูดเงินนะมีความสุขในการที่มีเงินนะอยากมีงานที่ยอดเยี่ยมมีความสุขในการที่มีงานยอดเยี่ยมนะฝึกฝนและทำ action สม่ำเสมอค่ะทำทุกๆยี่สิบเอ็ดวันแล้วคุณจะได้ผลลัพธ์ที่คุณปรารถนาอย่างแน่นอนลองทำดูนะคะ